ค่อยๆขึ้นนะครับ วันนี้พี่ส่งไม่ได้มา คุณแม่นะครับมาจากอเมริกา
อ่าฮะมาจากอเมริกาเท็กซัส yeah
ใช่ไหมครับแม่ติดตามผมมานานหรือยัง
อืม ติดแต่ครั้งแรกแต่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ
Mayday Story นะครับผม คือมี หลายคน ส่งข้อความมาบอกว่า ครัวตรงนี้อยากให้ จริงๆแล้วน่าจะทำเป็นทึบแล้วก็ได้มานั่งคิดกันนะ คิดกันว่า ก็น่าจะทำเป็นทึบข้างนอกกับข้างในเผื่อเราไม่อยู่ด้วย วันไหนเราไม่อยู่เราก็จะได้ล็อกกรด้วยนะครับจากข้างนอก บางทีอาจจะมีหมามีอะไรเข้าไปข้างในมันจะลำบาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะให้พี่ทุยเนี่ยทำสูงขึ้นไปประมาณ ปลายนี่แหละแล้วก็มีเป็นระแนง ตี
ใช่
เป็นระแนงตีนะครับ ทั้งสองด้านด้านหลังก็ทึบด้านหน้าก็มีประตูบานหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ให้น้องหมาเนี่ยเข้ามาข้างในเพราะว่าดูครับช่วงนี้ คือมันเปื้อนไปหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะทำเอาตะแคร่เนี่ยไปไว้ข้างนอกให้หมาอยู่ข้างล่างข้างนอกเอา อยู่ข้างนอก พูดถึงก็ มานั่งพอดีเลย
มันบอกว่าที่ฉัน
หาวเลยชูก้า ทีเนี้ยให้ไปอยู่ข้างนอกแล้วนะ อยู่ข้างในเนี่ยคือ หน้าฝนเนี่ยคือมันเริ่มเละ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อไปบางทีถ้าเราไม่อยู่เราก็จะได้ล็อกประตูข้างนอกนะครับประตูข้างนอก ช่วงนี้เราอยู่กันเยอะก็เลยอันนี้อยู่แต่ว่าไม่แน่ว่าอนาคตเผื่อเราไม่อยู่แบบ2-3 วันอะไรประมาณนี้เราจะได้ล็อกก่อนล็อกอะไร
เดี๋ยวผมไล่ยึดให้
เดี๋ยวให้พี่ทุย เช็คอิฐดู วันนี้โชคดีมากเลย ฝนหยุดตก
อืม
หลังจากที่ตกมา8 วัน
ใช่
วันนี้เราก็จะได้ มีกิจกรรมข้างนอกสักทีนะครับผมหลังจากที่ <laughs> ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย หลายๆคนนะครับก็เริ่มออกมาทำนู่นทำนี่ข้างนอกแล้ว มามิ มามิหรือมาม่า
มาม่า
มาม่าสั่ง มาม่าสั่ง เคียวะโดเดสกา เคียวะอะ เม เดี๋ยวพอดีเห็นพี่ทุยเม <laughs> อะไรลาเต้ฉันไม่เคยได้คุกคีกับเธอเลยนะ ทำไมวันนี้เอามาเอาคอเนี่ยปกติมันไม่เอาคอมาพาดผมนะ คือวันนี้เมื่อเช้าเห็นพี่เบียร์มาแล้วก็ เริ่มที่จะไปทำตรงศาลาข้างหน้าแล้ว เหมือนศาลาไอ้ซุ้มประตูข้างหน้าของเรา ก็ดีใจมากเลยที่ได้เห็นแกมาทำงานต่อจะงานจะได้เสร็จนะครับ งานศาลาเสร็จแล้วก็ทำรั้วเสร็จรั้วเสร็จแล้วก็ช่วงกลางวันก็จะให้น้องหมาไปอยู่ ในออฟฟิศนะครับ ในออฟฟิศแล้วก็เรื่องอาหารอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้น้องหมา ตรงข้างๆออฟฟิศนะครับ ให้เขาคุ้นชิน ว่าเวลาเขากินอาหารน่ะเดี๋ยวให้เขากินที่นู่นตรงออฟฟิศเนาะเมย์เขาจะได้ชินว่าเขากินในรั้วกินในอะไรประมาณเนี้ยมางอนนะเนี่ย
อืม
ลาเต้ ลาเต้หรือชูก้าชูก้านอนละ ฮะ เอ ยิ้ม ถ้าตีเนียนมากเลยอะ ลาเต้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเมย์วิ่งต่อใช่ไหมเมย์กินหรือยังช็อต
กินละ
กินละ ชินบ้างไหมเนี่ยกิน น้ำมะกรูดเนี่ย
ก็ไม่มีชินนะคะมีแต่ว่าขมทุกครั้งที่กิน
ผมทุกครั้งที่กิน FC บอกว่าฝึกกินยังไงคะ
ไม่ได้ฝึกค่ะเขาเรียกว่า ไม่มีการฝึกกินนะคะมีแต่ไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไร
ก็ดูดอย่างเดียวแบบไม่หายใจ
อ่า
จนกว่ามันจะหมดไม่ต้องหยุดพักนะคะนั่นคือ
นี่คือเทคนิคใช่ไหม
ไม่มีการทำใจใดๆทั้งสิ้นกับน้ำมะกรูดอันขมๆนะคะ
น้ำมะกรูดเนี่ยคือเป็นน้ำมะกรูด100%ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเกล็ดด้วยมีเปลือกนิดหน่อยแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกากนิดหน่อย
มีกากนิดหน่อยแล้วก็
มีเปลือกนิดนึง
อืม ดูดจืดเข้าไปเลย
ใช่คือวิธีการกินน้ำมะกรูดคือไม่ต้องคิดอะไรทางนั้นนะคะ ดูอย่างเดียวแล้วห้ามพักนะคะก็คือเสร็จ
ช็อตเดียวเลย
ช็อต
ช็อตเดียวเลยเมย์จำความรู้สึกครั้งแรกที่ดื่มน้ำมะกรูดได้ไหม
ได้จะอ้วกน้ำตาไหล
หรอ
เพราะว่ากินแบบกระโดดค่ะแล้วลิ้นมันก็รู้สึกไปทั้งลิ้นเลย
ตอนแรกคือกินแบบกระดก
แล้วก็จะอ้วกด้วย
ตอนนั้นเราไม่รู้เนาะว่าต้องใช้หลอดในการดูดอย่างนี้
ใช่
อันนี้คือใช้หลอด FC ครับผมก็เคยกินนะครับตอนแรกเห็นน้องเมย์เขาทานก็คือเป็นแบบจิบๆเอาตอนแรกมันไม่ผ่านก็เลยรู้ในเน็ตว่าเขาบอกว่าให้ใช้หลอดดูดเอาหลอดเข้าคอไปเลย อย่าโดนสัมผัสปากให้มาก
เพราะว่ามันขมอยู่แล้ว
พอมันขม โอเค เดี๋ยวพี่ไปดูพี่เบียร์ข้างหน้าต่อ
นี่
ชูก้า เอ้ยอ่ะ
ไม่รายการมาเร็วจังพี่ทุย
<laughs> เออมาเร็วมากเลย
ก็อิฐกับมีอิฐกับปูนก่อปูนฉาบแค่นั้นนะครับ
อ๋ออ๋อมีแต่ตัวนี้ผมก็ว่าอยู่นึกว่าอันนี้อ๋อไม่ใช่อันนี้เนาะ โอเคเอ้ย <laughs> จะพาฉันไปไหน มาม่าซัง
สีเหลืองเหมือนกันเลยเสื้อเหลือง
ชูก้าชูก้าซัง ชูก้าคุง ถ้าหมาถ้าบอกว่าเป็นเด็กๆต้องเรียกว่า คุงคุง ชูก้าคุงどうですか今日はどうですか楽しいですねสนุกไหม
เอาน้ำหนักครับ
<laughs>
ไม่รู้จะทำยังไง
เย้
โอ้ยหนาว
หาวแล้วหาวแล้ว
เอ้ยเอาอีกเหรอ
หาวแล้วสว่าเนมุยเดสกา
ไปนอนไป
ไปนอน
ไปนอนไป
ตอนนี้พี่ทุยก็กำลัง วัด ขนาดความสูงความกว้างนะครับ เพื่อที่ทำ เหมือน กำแพงทึบ ตรงนี้ทึบเข้าไปนะครับ งานได้ พี่ทุย ก็ <laughs> เดี๋ยวจะมี มาดูน้องเมย์วิ่งนะครับผม เมื่อกี้เพิ่งพูดครับว่า ดีใจว่าฝนหยุดตกนะครับ ฝนก็เริ่มปล่อยลงมาแล้วเดี๋ยวมาดูน้อง มุกดีกว่า เตรียมตัวแต่งหน้า <laughs> มุกเตรียมตัวแล้ว มุกมีรำเหรอวันนี้
ค่ะมีลำ9 คน เขาแจ้งมาว่า10:30แต่ หนูยังไม่รู้ว่าเขาได้เตรียมตัวกันหรือยัง
น่าจะ2คิวก่อนแล้วก็คิวของมุก นี่นะฮะ วันนี้ทุกคนก็เริ่มงานแล้วนะครับผมพี่เบียร์พ่อทุยก็มาแล้ว ต่างคนต่างออกมา มุกก็เริ่มแต่งตัว เดี๋ยวไปดูพี่ทุยพี่เบียร์นะครับเช้านี้อ๋อมุก
ค่ะ
นิดนึง เห็นเมื่อเช้านี้คือเตรียมอะไรไว้ให้
อ๋อหนูว่าจะนึ่งปลามันมีปลาสองตัวหนูว่าจะเอานึ่งตัวหนึ่งแล้วก็เอาทอดเอาไว้ทอดตัวหนึ่งค่ะแต่ว่าหนูเตรียมไว้ครบหมดแล้วทั้งผักทั้งปลาหนูก็ได้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เอือบ
ใช่ <laughs> ได้เอือบแล้ว
<laughs> ภาษาไทยนี่เรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกอ๋อหมักภาษาไทยเรียกว่าหมัก
หมักปลาใช่หนูก็ได้
อีสานก็เมือก
เอือบไว้แล้วนะคะ อ่ะส่วนที่จะนึ่งก็ใส่ตะไคร้กับกระเทียมลงไปแล้วก็ใส่เกลือ ส่วนที่เราเอาไว้ทอดก็แค่ใส่เกลือแต่หนูล้างอย่างดี
โอเคเดี๋ยวให้มุกเขาแต่งตัวก่อนนะครับ ก็พอดีว่าน้องมุกเขาจะนึ่งปลาแต่ว่ามีงานรำมา ก็เลยได้มาแต่งตัวก่อน มาดูพี่ทุยดีกว่าครับ พี่ทุยก็ เตรียมตัวที่จะขึ้นโครง ซุ้มศาลาด้านหน้านะผมจะได้ ทำเสร็จสักทีนะครับหลังจากที่รอมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์ละ นะฮะ8 วันถ้าฝนตก ฝนก็ตกมาราธอนจริงๆ วันนี้เริ่มขึ้นตั้งนั่งร้านแล้วก็เตรียมที่จะขึ้นละ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง พี่ทุยตั้งนั่งร้านแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะขึ้นโครง เอาโครงตัวนี้ขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ วันนี้พี่ส่งไม่ได้มา อันนี้น่าจะเป็นโครง ของหลังคาส่วนข้างล่างนะครับผม ขึ้นแล้วเย่ดีใจมากเลย นี่ฮะ ขึ้นไปแล้วจะได้ต่อ ก็จะเป็นส่วนของหลังคาขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมตั้งขึ้นมาแล้วก็มี เป็นเสาเป็นหลังคาขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นปีกทั้งหมด น่าจะ 2-3 ชั้นนะครับ พี่ทุยกี่ชั้นนะ3 ชั้นนะครับผม1ขึ้น2แล้วก็3ก็จะเป็นเหมือนศาลาที่เป็นหอคอยนะครับผม
ว่าคนแต้มเจ็ดวัน ยังเอามาใส่ยังไม่ใส่ มันแต้มอะไร เสีย ฝนตกมันนอนกินแล้วอยู่ในวัด
เริ่มเชื่อมแล้วครับเริ่มเชื่อมติดหลังคา ทั้งหมด4มุม ตรงนี้ที่ลอยๆนี่คือ เดี๋ยวจะมีอีกชั้นหนึ่งข้างบนนะครับผมอันนี้คือ เอาออกเพราะว่าเพื่อที่จะเชื่อมต่ออิฐ เชื่อมนะครับพอเชื่อมเสร็จก็จะเอาอิฐไปวางลง วันนี้มี รถ ตู้มาเที่ยวด้วยนะครับผม ก็ อาจจะเป็น ทีมของ คุณแม่น่าจะจากทางบึงกาฬนะครับเพราะว่ารถตู้เขียนว่าบึงกาฬ แล้วก็มีรำด้วย คุณแม่นะครับมาจากอเมริกา
อ่าฮะมาจากอเมริกาเท็กซัสเนี่ย
ใช่ไหมครับแม่ติดตามผมมานานหรือยัง
ติดแต่ครั้งแรกแต่ เพิ่นเกิดเรื่องครั้งแรกนะติดตาม
โอเคขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
<laughs>
ติดตามแต่ครั้งแรกไอ้
ครับ
ไอ้จินใหญ่แล้วเนาะไอ้ผมไอ้มนต์นะ
ครับผม ครับแม่ <coughs> ปากแปรนั่งลง
นั่งลง
ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น นู่นไปกินข้าวนู่น มาทางนี้มานี่
อ่ะนั่งอ่ะ ชูก้านั่งลง ชีต้านั่งลง ชูก้านั่งลง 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 โอเคลาเต้นั่งลง ลาเต้นั่งลง ชูก้านั่งลง ชีต้านั่งลง ชีต้านั่งลง โอเคกินได้
เดี๋ยวเมย์จะชั่งน้ำหนักดูนะครับผม เป็นยังไงบ้างเมย์ คิดนานเลย ลดเหรอ
ลดไปอีก4 ขีด
โอ้4 ขีดเลย
จาก 63.7 เหลือ 63.3 จากตอนเริ่มต้น 65.5 65.6
ครับใช่ไหมประมาณ2 กิโลป่ะ
2 กิโลกับ2 ขีด
2 กิโล 2 ขีด ใช้เวลาประมาณ1 เดือนเนาะ ที่ผ่านมาประมาณ1 เดือน ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ
น่าจะ เริ่มงดหวานวันที่15เดือนที่แล้วปะ เริ่มงดหวานวันที่20เดือนที่แล้ว
ที่เราไปซื้อของคีโตใช่ไหม
20วันนี้วันที่8
ก็ประมาณ20 วัน
20 วัน
ใช่20 วัน
2 กิโล 2 ขีด
ก็10 วันต่อ1 กิโล อันนี้คือไม่ได้ลดข้าวนะครับแต่ว่าเป็นลดพวกน้ำตาล แล้วก็ใช้น้ำตาลพวกคีโตอย่างเดียว
ใช่
แล้วก็ลดหวานไม่กินขนม
เน้นโปรตีน
เน้นโปรตีน อันนี้เป็นซุปไก่สกัดใช่ไหม ซุปไก่ตุ๋น
ใครทำผมให้นะ
ต่อหน้า
แม่เหรอ
องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
ก็ได้ใส่ชุดสวยทวา
พรในวาเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
ใครซื้อชุดให้
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
มีน้อย ไปไหน
วันนี้ลูกมา
ใส่เลย ใส่ถูกไหม ใส่ถูกไหม
ฮะ ถูกไหม ใส่แว่นตาอ่ะหนึ่งสองสามอุ๊บโอ้ยอ้าวพลิกพลิก
ใส่ยังไง ใส่ด้านไหน เอาใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม เออขโมยของพ่อมนใส่เลย
โอ้ใส่แว่นตา
แอบใส่เลยเอาแบบนั้นเหรอ
เออ
โอ้โหไม่ถูก ไม่ถูกไม่ถูกลูก ใส่ไหมใส่ไหม เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
อ่าโอ้โหยังหล่อ
เอาหูข้างนี้ยังไม่ถูกเลย
เออสวยมากเลย
เออไม่ถูกไม่หูเลย ใช่ไหม